ที่อีกคดีหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นเรื่องอุกอาจหลังจากที่ทางด้านของคนร้ายนะคะซึ่งเป็นข้าราชการนะคะหรือว่าเป็นทหารด้วยเนี่ยไปก่อเหตุนะคะยิง จ่าสิบเอกคนหนึ่งเสียชีวิตภายในร้านข้าวต้มนะคะซึ่งล่าสุดทางตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อหาด้วยกันนะคะกับผู้ก่อเหตุขณะที่ทางด้านของผู้บังคับการในพื้นที่เองนะคะก็ระบุว่าจะมีการดำเนินการตามกฎหมายเรื่องนี้อย่างเต็มที่ค่ะ ซึ่งจากเหตุการณ์นะคะที่มีเหตุยิงกันตายที่ร้านข้าวต้มแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลนครยะลาเมื่อช่วงดึกของคืนวันที่ ยี่สิบ เมษายน โดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจก็มีการควบคุมตัวนะคะผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นทหารสังกัดร้อยรอหนึ่งห้าสองพันสาม ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุพร้อมยึดอาวุธปืนนะคะเป็นกึ่งอัตโนมัติ เก้า มม จำนวนหนึ่งกระบอกพร้อมกระสุนนะคะ ซึ่งจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าก่อเหตุเมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันที่ ยี่สิบ เมษายนค่ะ โดยผู้ก่อเหตุก็คือทางด้านของเรืออากาศโทนะคะพจรินที่มีการทะเลาะกับจ่าสิบเอกทวัฒน์วงพลายซึ่งเป็นตำแหน่งรองผบกองร้อยทหารพราน สี่หกหนึ่งสี่ จากนั้นนะคะก็ได้มีการใช้อาวุธปืนกระบอกดังกล่าวยิงเข้าใส่จ่าสิบเอกทวัฒน์ประมาณ เก้า นัดค่ะจนเสียชีวิตคาที่นะคะนอกจากนี้กระสุนก็ยังแฉลบไปโดนอาสาสมัครทหารพรานอีกคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บด้วย หลังก่อเหตุนะคะผู้ก่อเหตุก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนค่ะนั่งรอมอบตัวในที่เกิดเหตุซึ่งทางตำรวจก็มีการเข้าไปจับกุมตัวพร้อมกับยึดอาวุธปืนไว้เป็นของกลาง โดยพนักงานสอบสวนก็มีการนำศพผู้เสียชีวิตนะคะไปชันสูตรพลิกศพร่วมกับแพทย์จากโรงพยาบาลศูนย์ยะลาส่วนผู้ก่อเหตุทางตำรวจก็ทำการสอบสวนและก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย ขณะที่ล่าสุดวันนี้นะคะที่โรงพักเมืองยะลาก็พบว่ามีเพื่อนทหารจำนวนหนึ่งเข้าไปเยี่ยมและก็พูดคุยนะคะกับผู้ก่อเหตุที่บริเวณหน้าห้องขังโดยเบื้องต้นทางตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาสามกระทงด้วยกันค่ะก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาสองพยายามฆ่าผู้อื่นและสามพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหรือที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแต่ทางนี้ก็ไม่มีการตรวจสอบนะคะว่ามีการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายทั้งผู้เสียชีวิตและก็ผู้ก่อเหตุหรือไม่ ขณะที่ทางด้านของพลตำรวจตรีธินกรรังมาศนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาระบุค่ะว่าความคืบหน้าตอนนี้เนี่ยพบว่าผู้ก่อเหตุก็ยอมมอบตัวกับทางตำรวจแต่โดยดีโดยได้มีการควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนนะคะแล้วก็มีการสอบสวนพยานซึ่งเท่าที่ฟังจากพนักงานสอบสวนพบว่าเป็นเรื่องของการหยามศักดิ์ศรีเกี่ยวกับเรื่องยศและก็เรื่องของตำแหน่ง ส่วนการดำเนินคดีตอนนี้มีการตั้งข้อหาเรื่องของการฆ่าคนตายโดยเจตนาค่ะในข้อหาพยายามฆ่าเรื่องการประกันตัวตอนนี้อยู่ที่ดุลพินิจของผู้กำกับเมืองยะลาว่า ผู้ก่อเหตุมีพฤติกรรมอย่างไรบ้างก็ให้อำนาจในการไปพิจารณาซึ่งผู้กระทำผิดก็นั่งรอมอบตัวสำนึกว่าสิ่งที่ทำลงไป ถูกต้องหรือไม่อย่างไร ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ล่าสุดทางผู้บัญชาการภาคเก้าก็มีการเน้นย้ำกำลังพลทุกฝ่าย เรื่องของการพกพาอาวุธนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุขึ้น ว่าไม่ควรจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในห้วงเดือนรอมฎอนค่ะ ที่พี่น้องชาวมุสลิมนะคะ ร่วมการปฏิบัติศาสนกิจ ขณะเดียวกันก็ฝากนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยก็ให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเต็มที่นะคะ โดยไม่มีข้อละเว้นหลังจากที่เกิดเหตุขึ้น แล้วก็ผู้ก่อเหตุรวมถึงผู้เสียชีวิตเองนี่นะคะ ก็ถือว่าเป็นคนของทางราชการ เพราะว่าเป็นตำรวจนั่นเองค่ะ